ดีครับผม วันนี้ก็มาลุยเอา แมคโครขึ้นรถอีกแล้วนะครับผม นี่จะถอยมาแล้วครับ ถอยมาถอยมาถอยมา โอ้โห นี่ก็เตรียมแล้วครับ เตรียมแล้ว ถอยมาแล้วถอยมาแล้ว โอ้โห ลงมาแล้วครับ จีน่าเอ็ม จีน่า ฮะ ตะแพง ฮะ ตะหนาวะ ดูฝรั่งดู ศิวรักษ์ อ๋อ ถึงแล้ว อืม กดครับกดแล้ว หลายท่านอาจจะบอกว่าทำไมมีแต่คลิปขึ้นรถเลยครับผม เพราะว่ามันตอนช่วงนี้ก็ออกไปไซต์งานไม่ค่อยได้ครับ ถอย ฮะ ปล่อยเบรกปล่อยเบรกเลย รถเบรกเออ อ๋อ มันต้องให้รถปลดเบรกแล้วจะดึงขึ้นมานะครับ โอ้โห โอเคครับ ได้ไหมครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เสี่ยงนิดนึงนะครับ ไม่เสี่ยงนะ <laughs> แต่อันนี้ชำนาญแล้วครับผม ต้องเทขึ้นไปแล้วครับ เทขึ้นเทขึ้นเทขึ้นโอ้ย น่าจะได้อันนี้ได้พอดีแล้วครับ ถอยไปแล้วครับถอยไปแล้ว ถอยไปแล้ว อันนี้ไปลุยงานที่ ศิวาลัยนะครับผม พ่อ ลงมาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย รถไหลรถไหล <laughs> บ่ได้เด้ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม